สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ เอามือนี้กสิภาไปเบิงลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาวันที่สิบ วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกหกนะครับ ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ หวยออกเจ็ดหกศูนย์สอง หนึ่งศูนย์นะครับ วิ่งสองเจ็ดเก้าเข้าที่สอง กับ หลักร้อยกับหลักหน่วยร้อยบนหน่วยล่างนะครับ เข้านะครับ แล้วก็มาเข้าตัวร่องนะครับ ตัวร่องก็คือ เป็นตัวร่องตัวกลับเข้าล่างนะครับ ตามที่จริงที่เป็นศูนย์สองนะครับ อ่าศูนย์สอง ล่างเท่านี้เป็น สองศูนย์นะครับ เข่าตัวร่องนะครับ เข่าตัวรูดตัววิ่งรูดนะครับ อ่ะงวดใหม่ งวดใหม่ งวดใหม่นี่ก็งวดวันที่ยี่สิบเก้าก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี่นะครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ก็ได้อ่า ชุดใหญ่นะครับชุดนี้เป็นตัวชนนะครับอันนี้เป็นชุดตัวชนอ่าชุดใหญ่ วิ่งรูดก็ให้เจ็ด สองคือเก่าสองเจ็ดเก้านะครับ ถ้าบ่ถ้าบ่มักในที่จับคู่ให้นี่ก็เอาเบิ่งในตาราง นะครับ ในตารางนะครับ ในตารางก็คือมีเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ดห้า แปดเจ็ด แปดเก้าแปดสองแปดห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้าเก้าสองเก้าห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์ห้านะครับ ศูนย์ห้านะครับ ก็จับมาให้ชุดเด่นก็คืออยู่ล่างนี่นะครับ นี่คือชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นสามชุดก็คือ เจ็ดสอง เก้าสองเก้าเจ็ดนะครับ เป็นชุดเด่นชุดล่องก็คือ แปดสอง เจ็ดแปด เจ็ดแปดหรือแปดเจ็ดนี่แหละแต่ว่าเขียนผิดแล้วก็เลยเอาเลยนะครับ ก็เลยเป็น อ่า เป็นเจ็ดแปดก็บ่เป็นหยังนะครับ แล้วก็มีเจ็ดเจ็ดครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวร่องในชุดนี่แหละ ในชุดนี้นะครับ ชุดเด่นบ่เข้านะครับ แต่ว่าตัววิ่งเข้านะครับ งวดนี้ก็วิ่งสองวิ่งเจ็ด สองกับเจ็ดนี่สิเป็นตัวเด่นนะครับเก้านี่เป็นตัวร่องคือเก่า คือสองเจ็ดสอง หรือถ้าบ่มักก็คือสองแปดแปดสองไปจังซี่นะครับ เพราะว่าเอาสองเอาเจ็ดเป็นไง เจ็ดกับสองนะครับ เอามักนำบอนะครับ เอฟ ซี อันนี้คือ หวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนา คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสรุปบนล่างให้เบิ่งว่าวิเคราะห์เบิ่งว่ามันสิมาตัวใดนะครับก็ก็สิเฮ็ด หวยดับหลักหน่วยงวดก่อนนี่ก็เฮ็ดดับหลักสิบไปเบิ่งแล้วนะครับก็สิมาวิเคราะห์ วิเคราะห์กันว่า เอ่อหวยมันน่าจะเป็นมาตัวใดนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี มีกำลังใจหาหวยหา เขาในช่องนะครับ ให้เบิ่งกันนะครับชมกันเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อืม เมื่อวานนี่ก็ ไปทำหวยแม่ตะเคียนนะครับ ได้เจ็ดแปดเก้านะครับเจ็ดแปดเก้าแต่ว่าถ้า หวยที่น่าจะมานะครับ ก็คือทำหกประตูนี่ก็คือเจ็ดเก้านะครับงามที่สุดนะครับ ในในชุดบนนะครับ หรือว่าถ้าจะเอาเก้าไปหลักร้อยก็คือเก้า เจ็ดแปดไปบอกหรือว่าแต่ว่าห่างของอาจารย์นครคอนเพ่นนี่หลักร้อยนี่ก็คือ เป็นเลขเก้านะครับ อืมเอา ท้ายนี่ อยากดู หวยลาวหวยไทยนะครับ ให้ดูช่อง อาจารย์นครเพ็ญพารวยพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ เอาท้ายนี่อาจารย์นครเพ็ญก็ขอกลับสวัสดีครับ